กำไลเนี้ยอยากจะนำเสนอมากๆเลยค่ะ จับเงินนะคะ เป็นกำไลหยกพม่าไทยเอ จับเงิน จากราคา ห้าหมื่น นะคะ วันนี้จัดโปรอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สีของเขานะคะ วงนี้นะคะ เป็นเขียวมิลกี้กรีนนะคะ แล้วก็จะมีสีดำๆ เขียวเข้มๆแจมนะคะ ไซส์นี้เนี่ย ประมาณ ห้าจุดหก นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้าจุดหก ดีไซน์นี้นานๆจะมาทีนะคะ ปุ้มก็เลยอยากจะนำเสนอเนาะ เพราะว่าวันนี้อย่างมีท่านสมาชิกมานะคะ โอ้ทุกคนชมสวยมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะสีอีกสีหนึ่งนะคะ เขียว วงเล็กกว่าหน่อยหนึ่ง ไซส์ประมาณ อ๋อ เท่าๆกันเลยค่ะ ห้าจุดหก ชอบแบบไหนนะคะ ก็ทักกันมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เมื่อต้นไลฟ์นะคะ ก็จะเป็นพวกจานชามช้อนนะคะ ทุกชิ้นเนี่ยเป็นหยกพม่าไทยเอนะคะ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวสุดท้ายจริงๆ ปุ้มอยากโชว์ชิ้นนี้มากเลยจี้หยกดำนะคะ ราคาประหยัด สองหมื่นห้าพัน เราไม่ขายนะคะ ดีไซน์นี้จะเป็นแบบว่าดีไซน์แบบว่าไทยแท้เลยค่ะ สวยมาก อันนี้เป็นดีไซน์ไทยแท้เลยนะคะ ตัวเรือนตัวนี้เนี่ยเป็นพิงโก อันนี้จี้หยกดำส่องเขียวนะคะ ส่วนตัวเรือนชิ้นนี้เนี่ยเป็นเงินนะคะ อยู่ที่ความชอบ เป็น เป็นดีไซน์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ สวยมากนะคะ แล้วราคาดูสิคะ จาก สองหมื่น บาท วันนี้จัดโปรอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หยกดำส่องเขียว อ่า เดี๋ยวจะส่องให้ดูอีกทีนะคะ มีมาอย่างละเส้นเองนะคะ อ่า อันนี้พิงโกนะคะ อันนี้เป็นเงิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ไปพร้อมสร้อยนะคะ เหมาะมากในการที่จะมอบเป็นของขวัญวันปีใหม่ ชัดเจนไหมคะ มองด้วยตาเปล่าดำ ส่องเข้าไปค่ะ ท่านชอบเป็นพิงโกหรือเป็นโอ้สวยค่ะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิงโกหรือเงินนะคะ ก็มาถึงช่วงท้ายสุดสุดท้ายแล้วนะคะ มีท่านใดยังจะรับกำไร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อีกไหมคะ เพราะว่าปีหน้าราคานี้ไม่มีแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ พี่อนันต์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจริงๆค่ะ คุณบริษาของจริงสวยมาก โดยเฉพาะดำส่องเขียวนะคะ สุดยอดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นวันสิ้นปีนะคะ ก็ในวันพรุ่งนี้ก็เริ่มต้นปีหน้าฟ้าใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ปุ้มและในนามศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะคะ ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงอายุยืนยาวนะคะ เดินทางไปที่ใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย รวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกท่านเลยนะคะ ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีนะคะ ไม่ได้หยุดนะคะ สามารถมาเที่ยวได้นะคะ เปิดบริการตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ หยุดทุกวันพุธนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านเลย แล้วก็ Happy New Year นะคะ เดี๋ยวคืนนี้ปุ้มกับคุณเอนะคะจะสวดมนต์ข้ามปีที่สาขาชลบุรีนะคะ ที่ชั้นสาม อ่า หน้าพระพักตร์ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ ก็ เอาบุญมาฝากล่วงหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่า หยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะ สำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมีที่นั่งทานอาหาร แล้วก็มีภาพทอทางก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมีพิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุหลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพรนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงเช่นกันค่ะการไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ